สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ตามนัดหมายนะครับ บ้านห้วยตึงหนุ่มครับ <laughs> ร้าน พ่อกำนันของเรานะครับ ห้วยตึงหนุ่มนะครับ วันนี้ เมนูพิเศษนะครับไส้อั่ว ปลาหลาม ข้าวซอยห้อยขาครับ ไก่อบฟางนะครับ มาถึงแล้วครับ ห้วยตึงหนุ่มนี่ดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศรอบๆบรรยากาศรอบๆนะครับ เราเพื่อนๆมีปลานะครับปลา วันนี้จะทำปลาหลามนะครับ ปลาหลาม เพื่อนนั้นๆของเรา
3 4
ครับอันนี้ไก่อบฟางห้วยตึงหนุ่มนะครับ แม่แตงแยกไป นะฮะเขา อบฟางแบบภูมิปัญญาชาวบ้านนะฮะกรอบนอกนุ่มใน อันนี้เป็นขวดที่มีน้ำอยู่ในนี้ข้างในเป็นน้ำซุปนะครับ วันนี้เป็นเมนูพิเศษนะครับพอดี เพื่อนๆแผลงศร
จะอุด
จ่าอุดไม่เอาหานะครับ ก็เลยเนี่ย
ไก่อบฟางกำนัน
ไก่อบฟาง ห้วยตึงหนุ่ม นะครับ เนี่ยเสร็จแล้วก็ เอาปี๊บเข้าขวด นะครับต้องให้ได้ center นะครับ นะครับแล้วก็ปิดดีๆเพื่อดีต้องเอาใจขี้เปอะหรือว่าขี้โคลนเข้าใส่ นะเป็นบรรยากาศสดๆที่ ลานกิจกรรมห้วยตึงหนุ่มนะครับซึ่งตอนนี้มีข้าวซอยห้อยขาและ
ถ้าลูกค้ามาสั่งไก่อบฟางก็จะสามารถร่วมกิจกรรมได้
เขามีแต่วันนี้เพื่อนฮัก มาจากแม่ริม แห่งสอนนะครับหิมน้ำ เวลาใส่ฟางเฟืองเนี่ยฮะหรือว่าใส่ฟางเนี่ยที่ใส่กันน้อยนะฮะไปใส่นักๆแล้ว ไก่ก็จะไหม้แล้วก็บะสุกนะครับ
เริ่มเผา
เริ่มแล้วนะครับเริ่มเผาแล้วนะครับ ตอนนี้เขาได้ ฟางอัดอย่างดีนะครับ
นี่ก็อบไปได้10 นาทีแล้วครับเหลืออีกประมาณ15 นาทีครับ เวลาแล้วครับตามเวลาที่ตั้งกันไว้นะครับ
ลองดูนะครับมันจะออกมาเป็นเลขอย่าง แล้วครับ
โอ้โห
สุดยอดกำลังดีเว้ย
สวย สวยหรูครับสวยหรูครับ
โอ้โห
สวยหรูครับสวยหรูครับสวยหรูครับ
สุดยอดสุดยอดบอกกติด โอ้แสดงว่า
นี่ครับผลงานครับ
สีน้ำใจตาย
ตีนยันซ้ายไว้อ่ะ
ใจตกกระโลกโกกเด็ก
เนี่ยแหละซ้ายลงลบขวาละ
มาถึงแล้วครับ ไก่อบฟางครับ สูตรพี่กำนันครับ
เออฟาง ห้วยตึงหนุ่ม
ถ้าใครอยากร่วมกิจกรรมมันๆนี่เชิญที่ห้วยตึงหนุ่มนะครับ
มาย่างมาอบคนเดียว
มีวัตถุดิบให้
มีออเดอร์ได้วันละ5 ตัว
มีวัตถุดิบให้ตั้งเวลาให้ครับ มีวิธีสอนทำกลับไปทำที่บ้านได้เลย
ไหนตัวพูดหมอนไหม
เออ
ไงกูกิน
โอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะชิมแล้วครับ
เด็ก หยิบได้เลย
อ๋อดู
เปิ้นห้ามตัดพื้นที่อย่างเดียว
ดูครับดูครับ ดูครับ
ไก่อบฟาง
ดูครับ ดูครับกำลังจะ
ทำไมมึงจับตัวนี้แหละ
เอาเดียว
ชิมแล้วครับ
เป็นอย่าลิ้นเป็นยังไงนะ
มึงกลับตะแพร่พูดกลับตะเนี้ย นี่
ที่ล้างมือ
เป็นไงครับ เป็นไงครับ เป็นไงครับ
อร่อยมาก
เห็นไหม
เยี่ยม
เห็นไหม เห็นไหม